เออหันด้ามมาอย่างนั้นมันจะได้ง่ายๆอย่าตก
ได้
เยี่ยมมันตกไปแล้วเกมนี้
ตกลงภารกิจคืออะไรเนี่ย
เปลี่ยนถ่ายลูกตา
ก็คือให้หาลูกตานะฮะ
เปลี่ยนถ่ายลูกตาทำได้จริงๆเหรอในเกมเนี้ย
เกมนี้ทำได้แต่ของจริงก็ทำไม่ได้ยาไปแล้วครับ
อาจจะ
ของจริงทำไม่ได้แล้วเขาจะ
อืม
มาดูยากมากเลย
เกมนี้มันเถื่อนก็รู้ใช่ไหมคุณกิฟ มันจะเอากำไก่ทิ่มตาผม
อืมโอเคคุณครูเตรียมตัวเออเออ
โอ๊ย
เออ
เหี้ยน่ากลัวชิบหายไอ้สัตว์เดี๋ยว
เออ
ไม่ได้ดูเถื่อน
เออ เออ
ไม่แทงเบาๆวะ
เออไม่แม่นเลยเออโดนแต่หน้าผากเนี่ย เออเอาเข้าไป
อืมสนุกใหญ่เลยอ่ะอ่ะ
เอ้ย
แค้นอะไรมาเปล่า
อย่า แกไม่ยอมออกทีดีใช่ไหมไม่ยอมออกดีๆใช่ไหม
ท่าทางจะแค้นมาก
ไม่ยอมออกดีๆ
นั่นเครื่องอะไรอ่ะ
ไม่ยอมออกดีๆไม่ยอมออกดีๆเลเซอร์ ไม่ยอมออกทีดีใช่ไหม อืม
ไอ้เหี้ยเลเซอร์ เลเซอร์อันที่บอกทำให้ตาบอดได้อันนี้นี่เองจะจำสีมันไว้โอ้โหดูไหมเลยนะอันนี้ไหมเลย ดูดิฮะ
เอ๊ะ
เหี้ยเห็นแล้วกูแบบสัญญากรรมกูไม่ไปแล้ว
แล้วดูเลือดเต็มแขนโซล่าเลยอ่ะ
คุณโก้เป็นไงบ้างคุณโก้คุณโก้
ร้อนเหี้ย
เลือดลดเรื่อยๆ
ไอ้สัตว์แล้วต่อหูกูไอ้สัตว์มึงเอาขี้หูออกจากกูเหรอ
คุณโก้อยู่เป็นไงบ้างเออ
ขี้หูเป็นไงบ้างป้ามึงดิมึงลองมาทำเองไหมไอ้ตู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปิดก่อน เด้งไปมาใหญ่ละ อ้าวปากกาอีกอันอยู่นี่ อ้าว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 
ยังไม่จบ ยังไม่จบยังอาฆาต
ไม่หยิบไอ้
ได้เลยครับ
อ้าวนาฬิกา
เออมึงถอดนาฬิกาไปเลยนาฬิกามึงเรือนกากเรือนละ100ไป
รู้ได้ไงว่าเรียนละร้อย
กูเห็นบ่อยแล้วแถวเนี้ย
ไอ้ แกเดาผิดแล้วเรียนละ50
เนอะ
ทุย
เอา
มาโซล่านายทำไปนะเดี๋ยวฉันจะจัด
ให้เขาผ่าตานายจะหยิบมีดหาอะไรเนี่ย
อัดตูดนาย โอ้
เอือ โอ้ยดูลูกตาดิ
ไอ้ กูย้อย
ไอชิบหายตาแม่งย้อยออกมา
แล้วเราก็ต้องมาเสียเวลาตัดไอ้หน้ากากป้านี่ใหม่ เป็นหน้ากากที่ ถอดออกยากมากเอานาฬิกาไปแล้ว ถอดสิเฮ้ย ใส่ไว้ทำไมเนี่ยเออ
โหแตกเลยค่ะ
แตกครึ่งเลยเมื่อกี้
เออ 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 โอเค ปลดล็อก achievement เยอะเลย
อืม
เลือดไหลละ ทำไมต้องเอาใส่ในโหลแก้วเดี๋ยวหยิบลำบากชะมัด
เทเทเท
มอง
เลย
แล้วคุณกิ๊ฟเห็นคิวมอนโพสเนี่ย
เออตายละ
งานบัตรเชิญเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จึกออซะ
ผมลองไปอ่านรายละเอียดดู
เหตุนี้
ชั้นไอ้ตึกนี้แม่งชั้นเยอะจริง
อืม
เห็นแล้วเนี่ยผมนี่จุ้งเบย
อ่ะโซลาใช้อะไรหนีบออกมา
เดี๋ยวนะมันติดอยู่ในกล่องตลอด
ระวังลูกตาหล่น
อะไรนะคุณว่าอะไรนะ ลูกตาหล่น
นิ้วติดเอ้ยไม่ใช่ปากกา
โอ้ยไกลแทงนิ้ว
สบายเลย
ดูท่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ <laughs> จะ
เออ
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วตาสำรองคุณ โอเคคุณครูมองให้ดีจึก จึก
ตาเละอือ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงดึงตาแล้วมึงจะตัดตากูไอ้สัส
เออ เออ นี่ใช้ปากกาแล้วเนี่ย
โอ้เลือดเลือดอือหือโอ้โห
ออกมาสักที
อาหา เอีย
เออเออไม่ตัด
เยอะ
ไปออกมาสักที นี่เออ เออ เหนื่อยนะเนี่ยออกมาดิ แน่มีหันมามองด้วย ทีแรกเราทำยังไงให้มันออกมานะ
มันไม่ได้
อ๋อใช่เราใช้ขวาน
หา
เออ
เราใช้ขวานทำให้มันเลมาได้เราก็จะทำได้อีกโอเคคุณครู เออเออออกมา เออ เออ
อืมอ่ะ
เออ เออ
อ่ะ
เออ
คุณครูฉันว่าคุณต้องไปทำบุญให้โซลาแล้ว
ผมนี่หนักใจ ฮะอะไรนะ
ดูมันอาฆาตแค้นคุณมากเลยวิญญาณตัวเนี้ย
ผมเห็นรูปหน้าปกคุณกิฟที่คุณกิฟโพสแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมกิฟได้มีรูปหัวใจคือฟุ้งฟิงวะ
อืม
เลือดแล้ว
อุ้ยเลือดพุ่งออกจากตาทำไงอะ มันคืออะไรทำไมเลือดพุ่งออกจากตา
เฮีย ทำพี่อะไรกับตากูเดี๋ยวพ่อมึงตาย
<laughs> ฆาตกรรมมาฆาตกรรม
เอ้ยเอ้ยเออ
ทำที่หมอเถื่อนมากเลย
แต่ดูแค้นมากอะโซลาแค้นคุณมากเลย
เออ เออ
โอ้โหไอ้ตื้อ
เลือดกระฉูดอะจ้ะ
ดูตาดูตาคาดว่า
เราก็ต้องขอไว้อะไรให้กับคุณครูที่ไม่สามารถผ่าตัดตาได้เพราะตาเขาดื้อเกินกว่าจะเดินออกมาได้
ดื้อเลย
มีผ่าตัดอื่นไหม
มีแค่นี้แหละแต่ว่ามันมีโหมดข้างบนด้วยนี่
มีผ่าตัดแปลงเพศไหม
ไม่มี
มาแล้ว
อืม โอเค เราจะเปลี่ยน เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ ใช่ อันนี้ยังไม่ปลดล็อก
กายาเลต
ดูหนังแล้วกัน เดี๋ยวนะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมหยิบไม่ได้ กดปิดปุ่ม
ไปดูหนังโป๊เหรอ
ไม่ใช่ละ
ก็นี่ไงมันเขียน AV นำแสดงโดยโซล่าอาวิ
โอเค ใส่เข้าไป
โอ้เรามาดู AV โซล่าอาวิ
โหเล่มหนึ่งราคาแพงมากเลย
แว๊บ
ครั้งนี้เราจะมาผ่าตัดคุณครูที่อ้วนขึ้นนะครับ
โอ้โห
ดูอ้าปากด้วย วันนี้อ้าปากทำไมปิดปากเหม็น
เออ
เรามีท่านผู้ชมเป็นนกพิราบ
เอ๊ะ ทำไมมีนกมายืนเกาะคืออะไรอ่ะ
นกพิราบเกม
ผู้ชมไง โอเค
นั่นเกะนั่นเราเองนั่นเราเองนกพิราบ
อ้าปากให้ใช่ไหม
อืม
กินอะไรอ่ะเอาอะไรให้คุณครูกินอ่ะ
เล่าไงจะได้สลบ
เล่าใหม่เล่าเก่า
เก่าตั้งแต่3 ปีที่แล้วอ่ะมีเขียนหมดอายุด้วย
เออ
โอเค ทีนี้เราก็ต้องพึ่งเครื่องสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้เพื่อทำให้เขา เดี๋ยวก่อนอื่น มันช่างยากเย็นที่จะหมุนมันมาได้
หมุนอะไรเหรอ
คันมันครับ หันทางไหนแล้วเนี่ย โอเค ขวาอีกหน่อยนึง ขวาอีกนิด
นี่คุณเอาอะไรหมุนมาเนี่ยงง
อีกนิด นี่ไง นี่ไง ทีนี้ก็ต้องทำให้มันลงล่าง ลงล่าง หันยังไงนะ ไม่ใช่ นี่มันขึ้น
ดูยังไงวะ
มันยากอยู่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันดูยังไงไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆตอนนี้ จะโหได้ตุยตูดนายห้องน้ำชาย
นั่นคือเครื่องอะไรอ่ะ
เป็นเครื่อง ด่านนี้มันจะไม่มีน้ำยาวิเศษ เอ้ย เราจะไม่มีเข็มพิเศษไว้หยุดเลือด เราจะใช้เครื่องนี้
โซล่ากำลังเล่นเกียร์สองเกียร์สาม
เครื่องหยุดเลือด
โอเค
เฮ้ยมันไม่ใช่พลังงาน
โอเค ทีนี้เราต้องเหมือนเดิมครับ เราต้องเลาะเอาซี่โครงออกมาก่อน <laughs> เห็นใช่ไหมเนี่ยว่าไอ้ที่ถือนี่คืออะไร
แม่งเอาประแจชัดเลยหรือไม่ก็ที่แงะกระดูก คิดดูมันทำกับผมเนี่ย
เห็นแล้ว
โหดร้ายมากเลยอ่ะ
ซี่โครงคุณกำลังโดนรื้ออยู่
โดนเลือดด้วย
มันยากนะเนี่ย โอเค เออ
แต่คุณกิฟรู้ไหมตัวละครที่นอนอยู่นั่นตัวละครจากเกมอะไร
ไม่รู้อ่ะอ๋อไอ้นั่นปะเออที่ไม่ไปเกมฟรีอยู่อ่ะ
ใช่ทีฟอร์เทส
ยิงยิงอ่ะเออ
ใช่ชื่อเกมว่า Team Fortress
โหละเอียดเลย
แล้วดูมันตีแล้วปอดข้างในแม่งเป็นอะไรปอดเป็นสีม่วงอาเบะชัดๆ
อ้าวปอดคุณเป็นสีม่วงคุณครู
กูไม่น่าพูดเลย
โอเคเราจะดึงปอดออกมาด้วยความละนิ่มละมวน ไปซะ
ผมเชื่อคุณกิฟต์แล้วผมคงต้องไปล้างซวยด่วนๆไอ้เหี้ยแล้วดูมันงัดตาผม
ปอด เออโอเค bye bye
เออ
โอเคทีนี้ก็ ตับตับ ตับออกมาตับ
โซล่าเอาตับให้คุณครูกินนี่อ้าปากรอกินอยู่ เอาให้กินได้ปะอยากรู้
คุณโก้ตับมันเป็นสีขาว
เออ
ตับปลามาเนี่ย
ตับที่ฉันเอาไว้ตืดกับนายแหละทุกวัน
อ้าปากเอาเข้าปาก
ลองเกม
กินตับตัวเอง
โอเคทีนี้เราก็จะทำการตัดหัวใจออกมา
เห็นคุณกิฟบอกโปรเจกต์นี้นานแล้วเมื่อไหร่จะเล่นล่ะ
ไม่เอาไว้ก่อน เล่นยากอ่ะ
นี่ โอเค
เล่นยากตลอด
ค่อย จึก โอเคหลุดละอีกอันนึงจึกโอเค
โหตัดเก่งอ่ะ
เยี่ยมยอด เอาละทีนี้เราก็จะเอาเครื่องมือสุดพิเศษชิ้นนี้ มิสเตอร์ฟาเกน
เครื่องอะไรอ่ะ
ที่เครื่องนี้จะทำให้หัวใจคุณครูกลับมาเต้นเหมือนเดิมโดยเราต้องทิ่มมันเข้าไปในหัวใจกัน ทิ่มยากเหลือเกินใครก็ได้ช่วยหันมุมมันดีๆหน่อยดิ ฉันเบื่อ <laughs> ฉันเบื่อการหันข้างของเกมนี้เหลือเกิน โอเคทิ่มหัวใจเข้าไป ทิ่มเนี่ยเฮ้ย ทิ่มยังไงมันติด
โอ้
ได้แล้วทีนี้เราก็จะปล่อยเครื่องนี้มันทำงานหัวใจคุณครูเต้นจนเต้น
อุ้ย เออจะ แล้วทำไงอ่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเรามีของสำรอง ก่อนว่าประกันคนจะมีจ่ายนะ
เออ
กัดมันปื๊ดมึงดิ
ประเด็นคือไอ้ตู้เย็นบ้านี่เป็นอะไรที่เปิดยากที่สุดใน3โลก มันใช้หลักสูตรในการเปิด ขั้นสูงเลยทีเดียว
โอ้โหเออเออ
แกนอนไล่หัวใจไปก่อน โอเคได้แล้ว ไม่อย่าปิด ไอ้ตู้เย็นเวนเปิดออกมา อย่าปิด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  อ้าวมันเปิดง่ายๆได้แล้วนี่หว่า
ไปให้ไกล50 เมตร ชิวได้2 ดาว
ก่อน โอเค ในมือหัวใจอันชอบใช่ต้นเอาอันนี้มาใช้
มีแซนด์วิช
หยิบออกมาสิเฮ้ย ออกมา ทำไมหยิบยากกัน โอเค
เสียวตกจริงๆ
ได้แล้ว หายไล่กว่าเดิม อุ้ยแก้ว
โอ้ย
ไม่ต้องห่วง ทีนี้ก็วางมันไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้หยิบเครื่องนี้ ทิ่มเข้าไปในหัวใจ แน่นๆหน่อย โอเค เต้นเต้นเต้น อย่างนั้น โอเค รับหัวใจใหม่ไปคุณครู มันใหญ่ไปใช่ไหม
รู้สึกเหมือนผมมีออร่าบางอย่าง
ไม่กำลังมองหัวใจคุณครูที่ลูกเบลเลอร์เลย
เอาไป
หัวใจหรือหัวอะไร
มันเข้ายากกว่าที่คิดนะเนี่ย เข้าไป <laughs> เข้าที่ดีๆเข้าไป ดันอยู่ในนี้แหละ
เข้าที่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้มั้ง
ไม่ <laughs> คุณครูแบบนอนอ้าปากกับปอดเอ้ยกับไตของเขาเอ้ยกับตับของเขายัน อ๋อนึกออกแล้วไม่ใช่เข้าที่เราต้องทำให้มันกลับมาสภาพเดิมก่อน เอ้ยไม่ใช่ ขันไงนะ
จะมาเป็นร้อยเป็นพันไม่เห็นต้องเกรงกลัวก็ทนความเกและไม่มีเกรงใจ ตุยตูดมันจะเกให้พวกมันกระจาย
อ้าวทำอะไรอ่ะ
ฉันว่าก้นต่ำไปเราจะทำให้ชิ้นส่วนของคุณครูกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องบังคับไอ้เครื่องมือบ้านี่มันตรงกับกระเพาะเขาโอเค อ้าวเฮ้ย โอเค อ้าวเลยอีกขอบคุณ พอดีได้ยัง
โอ้ลุ้นไปด้วยเลยนะเนี่ย
ฉันต้องใส่ <laughs> ต้องหาซื้อคันบังคับใหม่แล้วมันดอก
ด็อกจีนู
โอเค เยี่ยมยอดมันค่อยๆสานกัน <laughs>
โอ้ ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ เป็นเกย์อย่างสำเร็จแล้ว
ไม่ใช่แล้ว โอเคเราได้อะไรเนี่ยสติ๊กเกอร์คุณหมอมาอ้าว
ฟิกเกอร์สติ๊กเกอร์บ้านนาย
ช่างมัน มันเรียกว่าอะไรล่ะ
ฟิกเกอร์
โอเครู้สึกว่าเราจะเหลือแค่ลูกตาเนี่ยแหละที่ยังไม่สามารถทำการผ่าตัดได้
นี่มึงยังคิดจะทำอีกเหรอ
นี่ในการผ่าตัดสมองออกมา
ใช้อะไรอ่ะนั่นเครื่องอะไรอ่ะ
วิทยุ
วิทยุทุบสมอง
เออ
อ้าว
อุ้ย
จะ
เครื่องระเบิดอะ
เปล่าเพลงเปลี่ยน
ลิงดิ
สมองนี่เพลงเปลี่ยนโอ้โหดูมันทาดิตมากคุณกิ๊บ
โอ้
เคาะแต่ละทีเพลงเปลี่ยนหนึ่งเพลง เอ้ยเอ้ย เอ้ย ขอบคุณลงเอยที่เพจล็อกเกอร์
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆพา
ไม่เป็นไรจ้า เมื่อกี้ทำอะไรเคาะอะไรป้องแป้งป้องแป้ง ทำอะไรว่าง
อ๋อ แกะซองมาม่าแล้วก็กินน้ำจิ้มมันเล่น เครื่องปรุงอะ
นับวัน
เครื่องปรุงมาม่าเอามากินเปล่าๆ
อ๋อ
เอ้ย
โอ้ดูโซล่าเขาช่างพยายาม
ผมไม่สนใจแล้วแม่งเห็นแล้วอุบาทแทน
โซล่าเขาพยายามเพื่อคุณเลยนะคุณครู
พยายามจะฆ่าผมมากกว่ามั้ง
แม่
ไอ้เหี้ย
อาจจะ มอง
ดูมันทำกับผมนี่ครับความพยายามของลูกผู้ชาย
เออ
มอง
ไม่คุณครู เขาได้จากเราไปแล้ว
ไม่ต้องมาไม่มึง กูจากมึงไปตั้งนานแล้วแต่มึงฆ่ากูตั้งรอบนู้นแล้วไอ้เวรเอ้ย
เขาไปแล้ว เขาไปสู่สวรรค์แล้ว
ปัดกันป้างกูยังอยู่ตรงนี้เลย
โอเคเรามาไว้อะไรให้เขากันเถอะ โอเคพอแล้วไปกันดีกว่า
ไปไหน
นึกจะอยากเลิกเล่นก็เลิกเล่นไอ้เวรนี่ แล้วแต่อารมณ์จริงๆวันไหนมันแค้นผมมันคงจะแชร์อย่างนี้ให้ผมดูเป็นสักระยะระยะ